ฮวงฮวงเระวังเลยนราเบยลุกอย่าลุกแหงเลยเด้อแทงหัวได้ทั้งตะนางก่อนตีบินพี่น้องเลยโอ้เห็นเรางกเหลืองว่าฟังนี่เนาะโอ้ออกแคมทางเลยพี่น้องเลยเนาะขักแท่นนี่โอ้ตัวเอ้าพี่น้องให้ก่อนเมื่อเนาะพอได้แกงเมื่อฝากคนน้อยเพิ่น้อเนาะเออโอ้เห็ดดอกใหญ่แท่นโอ้ตัวดอกบักใหญ่เลยนี่เนาะเบิ่งดมก่อนอืมแปลกๆว่ะ แม่นบ่เห็ดกินอ่นนี่ยเดี๋ยวไปเก็บไปหายบอสัญญาก่อนนะพี่น้องเนาะเออเก็บเก็บไปหายบอสัญญาบ่งแม็นเห็ดกินบ่เนาะข้าวมันงวควายกินนะเ้าวเอ้างวควายกินอ่ะกินได้จะเพาะแล้วจงอันนั้นคอยเห็นหัวมันขาดตอนน่ะเอ้ามันยัง้งมัไป็นโออกเอออีงงวงอะไรสัตว์งวก็กินเซยนะนปอลาปลาโอ้ยกระกรอแท้อู้หูเดือดเท้าไอ้กอง ไม่ทาไอ้กล่องเนาะเอาในเฮ็ดไงเออเอาโอ้ยอัดดีเดี๋ยวไม่ทามันออกกันไหมที่โ่เคยอ่ะน้องไป้องเปิดพับมาเมือนีนปอตัวบัดทางน้องอเบย์เพิ่นกำลังคุกเข้าคุกเข้าอยู่เป็นยังไงเนาะโอ้สบายดีเด้อประสุขวามสุขคนเนาะสบายดีน้องอเบย์โอ้ยสบายดีทางนั้นเนาะโดยโดย อ่สบายดีเด้อท่านอย่โอ้ฮักเฮนหน้าทางบ่าบัวเนาะมาทางไหนเด้บ่าวบัวนี่มาแต่น้าโอ้ฮักดำบน้าแล้วแม่แม่เอ้าสบายดีเด้อทางบอยาเด้อโด้สบายดีสบายดีขอ้นหน่อเอ้ยสบายดีตอนแรงเออสบายดีช่วงแรกเร่งเย็นๆพปหน่อยเอ้ยเห็นใครสบายดีเมื่อ่าช่วงอันที่บ่อสบายดีก็คือซีโบเห็นเลยเหรอฮ่าช่วงเพลินเพนก็คือซีโบสบายไปได้ไปหน่อยมันแดดตอนนี้กำลังก่อกำแพงจีนไปหน่อยเลย ดึงไปเข็งๆตันนี้เด้ต่ำน้อยๆสองอันใหม่อาเอาไปนี่บ่ได้บเบาๆแต่ว่าเขาต่อไปแล้วเอามาใส่ตำแหน่งไหมบ่เออก็ได้คือกันเอาไม้ต่อขึ้นนะเดี๋ยวตอกมาเลยเนี่ยมึงทำทรมนอ่ะหาหัวหลักนี่ต่อมาเลยต่อที่หลังก็ได้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราว่าเน่งมีก้องหลักแล้วมัอันนี้บ่อืมบัต่อกกับตอกไม้แป้นใส่ให้มันยาวขึ้น ไม่ไม่ยังก็ได้นะแต่ว่าเขาเน่งไปสิก่อนแมนแมนเลยยังตอกเส้นดลังผมไปยังดักดูดนี่ขุดข้ามมาพี่กันเลยข้ามข้ามมาพี่อันนี้ว่ะแตนั่งมันดิมันมีหยาดอยู่ข้ามโหเป็น้อยพากห้องเสียงพากห้องดังสนั่น ระวาหอยระวังเด้อนเบยลูกอย่าลุกแฮงเลยเด้อมันแทงหัวได้ตะนางมันเป็นโจรมันแม่นพระเอกแล้วเนาะอือมันวิทเป็นพระเอกมันเป็นโจรนะตอนเดือน7เดือน5แล้ววพระเอกสิจัเมขึ้นมานนเป็นโจรนาจอกอย่างเดียวมือขอยกโจรคือกันบดนี้เย ไปยังไปได้ได้ขนตีลุดบอ้วยมีอ้วยมีตีนบ่มีแข้งกะดีดได้เนาะขนตีก็ดีอลองวัดหัวกันเด้ขอขนตีบินเพียงใดสวัสดีคนหน่อยยังคือซีฮูซีตาอะนะไปได้ได้สำนหี้แหละสวัสดีเด้อวันทั้งน่ะกำลังหนึ่งเข่าบ่้วยกำลังหนึ่งเข่าพี่น้องเใย ไม่ท้ากันว่้ว่งิเอาววอดเดี๋ยวเสียวเอาอันิ่งตัวนี้ได้ละเขาเสียวโตขึ้นเนี่ยนะเมื่อเข้าอีกบ่มันปไตะปูรแหล่รอแหล่อยู่ตะปูไม่กเข่าตะปูแกงหัวเงินกนนอเอเบ็ดใส่ือวามันอะย่างนู้นงานบ่้ิง เอาอีกแลวมันยา็อกนล็อกะ็อกต้นโอเดี๋ยวอยู่ับอนะนดองในระหว่างเดินทางเพี่งน้องกะเอวะป่าก่อนพี่น้องเพราะว่าเบึ่งเฮ็ด นตอนนี oui. ้ก er ็เห pues ็นเห็ดแล้วพี่น้องเนาะทางบ่อส <Yes. S 2> ัญญาเพิ oh. balance, <un> ่นเห็นเพราะว่ากลับบ้านกับบ่อสัญญาเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่ากลับไปเวียกบ่อหน่อยก็ลงไปเวียกกูเลยอีกประมาณสองมือเนาะพี่น้องบ่นอยก็ขึ้นมาพี่น้องเนาะนี่แหละเป่นวันนี่เด้เห็นละงกเป่นบ่อสัญญาเพิ่นเห็นเนาะเออเฮ้ยมาเลาะป่าพี่น้องแคมทางเนาะนี่อ่ะเดี๋ยวบ่อหน่อยก็สิเก็บก่อนพี่น้องเนาะโอ้บ่มีมีดพี่น้องเนาะเอามือนี่แหละจีบเนาะ โอ้เห็นละงูขาวพี่น้องเนาะโอ้เห็นมะกุกอยู่หัวหลนมะกุกอยู่เป็นองเางไเนาะเออแต่ทังย่างก็เชียงเนาะดอกเถาวันพี่น้องเนาะโอเห็นละงูออกลายนมืดแล้วพี่น้องเนาะอันนี้คนเลี้ยงงูเลี้ยงควายไปแล้วเนาะโอ้ตัวนี้เท่าอาโวได้คนเลี้ยงงูเลี้ยงควายเพิ่นกะหาไปนำน้ำเปล่าเนาะนี่ก็คือสีได้ล้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะโอเคดอกบานอมโบราณไป่ล้วเนาะโอ้บอสัญญาไปลงไปลุมเลยพี่น้องเนาะ โอ้โต้ป่าแถวนี้แบบโคกไปเลยนะพี่น้องเนาะถ้าบ่าน้อยมาเนี่ยสิลงเลยมันกว้างแห้งเลยพี่น้องเลยโคตรกว้างเลยเพี่น้องหลังจากหาฝั่งนี่พี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวเทามาหาฝั่งนี่พี่น้องเลยบาดเนาะอ่าตอนนี้ก็ยังถาบอหล่าอยู่เนาะพี่น้องบอหล่ากับสิกรับพร้อมกันเนาะเออ่ขึ้นไปเวียคือกันบอหล่ากับสิไปถวายวัดเพื่อนพี่น้องมีภารกิจอยู่วัดพี่น้องเนาะตอนนี้ก็จอดรถอยู่พี่น้องเลยเนาะเออก็สิไปหาฝั่งนี่บาดีพี่น้องเลยเนาะอ๋อโต สดเย็นเลยพี่น้องเลยมาแถวนี้เอา้าวู้ปลาพี่น้องหัวหลุดหมกโกกอยู่เอ้าไปมาเหยียบมันพี่น้องโอ้งัวเหยียบเลยนี่พี่น้องเอ้ยนี่เหยียบหัวไปหลักแปลกอยู่พี่น้อนะงเนาะโอ้เหลองูกเหลืองว่วฟังนี่เนาะโอ้ออกแคมทางเลยพี่น้องเอ้ยเนาะขักแท้นี่โอ้โตเอา้าพี่น้องให้ก่อนเมื่อเนาะพอได้แกงเมื่อฝากคนน้อยเพิ่นพี่น้องนะเออทางอันเอ่อ สนุนเพิ่นมักแกงเห็ดลังงูกี่น้องเนาะเมื่อหายทางแม่นาวินเพิ่นก้อนพี่น้องเางไรมาฝากลูกฝากเมียพี่น้องเางไเนาะอ้าเอาเป็นอย่องไยนะเด็กกินสมใจแล้วแหละมือนี่สีหาก่อนเมือพี่น้องเนาะหาก่อนเก็บบัวดอกสองดอกสามดอกกับโฮมสกัดอาสซีลายพี่น้องไรเนาะพอแกงโอ้เต๋อหัวงวงงวงว่าเหยียบมันได้ไหมเออบัวอยากเห็นนะพี่น้องแค้มทางมาเป็นอย่างไรเนาะออกกับบัวใกล้ได้ใกล้ได้พี่น้องย่ยโอร เฮ็ดหยังอันนี้โอ้เฮ็ดยังวะเฮ็ดเฮ็ดข้าไผไผบ่อ่ะเฮ็ดหยังก็เอาพี่น้องเนาะเฮ็ดน้หมกเฮ็ดยังก็แกงกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดดินเฮ็ดหญ้าเนาะเออสสัยคนมาหาจักนี่คนมาหาแล้วพี่น้องเอ้ยตพอเนาะ้อนต้นไม้พี่น้องเนาะต้นจิกต้นกุ้งต้นแดงพี่น้องเอ้ยโป๊ตอนี่ต้นไม้คักๆแถวนี้เนาะอันนี้ก็เป็นายน้ําพี่น้องเนาะายน้ําลําธาพี่น้องเอ้ย โอ้ขาก,กาลีพี่เออธรรมชาติ์ขาก,กาลีพี่น้องไอ้เนาะเย็นพี่น้องไอ้อยู่แถวนี้เนาะอุดมสมบูรณ์มีเห็ดมีหอนมีอึกมีกบมีเขียดเนาะพี่น้องโอ้แถวนี้ขักเลยพี่น้องเอ้เนาะโอ้ผูกเปนอนหลินแถวนี้กินข่าป่าเด้คือสิมุนพี่น้องเอ้เนาะตั้งแคมป์พี่น้องเอ้เออ,อตัวขากขากขาก่าตัวเอ้าพี่น้องก่อนเมื่อไรกะฮ่าเหาะเลาะ หาเห็ดหาหอนเลาะเบิ้งธรมรมชาติมาพี่น้องเนาะเออขักอยู่ได้ล่ะไปทางใดแล้วบ้านนี้สีลงลงทางเลยจะบอกสัญญาไปทางใดพี่น้องเลย <c oughs> ไม่อยงนั้นไปตอนนงขึ้นขาวขาวอะเห็ดบ่อนี่ปลาบอสัญญาอยู่ใช่ปะเออเห็ดกินบ่อนี่เบิง่งเพิ่งเดี๋ยวไปเก็บไปหาบอสัญญาเบิบ้งก่อนเนาะโอ้เห็ดดอกใหญ่แท้่น พอตุ่ดอกบางใหญเลยนี่เนาะเบิ่งดมกับแปลกแปลกว่ะเป็นบ่เห็ดกินอันนี้เดี๋ยวเก็บไปหายบอสัญญาก่อนนะพี่น้องเนาะเก็บเก็บไปหายบอสัญญาเบิ่งเป็นเห็ดกินเนาะเนี่ยอยู่ทางในก็มีเนาะอุ๊ปดอกใหญ่คักแท้นี่น này chỉ đi lại chỉ đi dỡ dỡ thang thằng này thăng này cầm gì này hết nhăng quá hết kinh nhiều quá này này hết kinh nhiều không ô đập bựt, ở là bài tòn phù mà là ba to giờ đọc những ngày thôi để chỉ đi nó còn ô nát chỉ đi เรื่องไาโอ้ท่านี้ยังย่งอยู่ด้วยหนิโอ้มาเก็บกองไว้ก่อนอึ๊บนี่โอ้ดุดดินขักลีเอาเลยดุดดินเอาเลยเนาะออ่ะเอามืแกงไปหน่อยต้องขดขี้ดินออกน้ำอึ๊บ

บอสัญญาเอ้นแล้วพี่น้องเลยเนาะเห็นเห็ดบ่หรือว่าจังไดบึง้งไปก่นอนเออนี่พี่น้องเลยทำไมเห็ดกิน,นพอแกงเลยเนาะการจะพอแกองแล้วอยู่ทิ่งบ่บอสัญญาเอ้นแล้วไปก่อนไปก่นอนเนาะเออตัวที่ผมเห็นเห็ดละง,งูก็พี่น้องเนาะไปรุนไปรุนอึนแล้วเอ้นแล้วโอ้โวงว่าขโคกเท่านี้ โอ้ทางลุมนะฮะเป็นโขกเลยทางลุมเป็น,เ,เ,ปนเป็นป่าตึบเลยมใช่แล้วคือได้ยินเสียงกวก,กกวกอยู่ที่นี่เจ้าเสียม,มุนน้องกำนังทางถ <c oughs> ือดีๆก่อนเพียงน้องหักซาดีๆก่อนเพราะว่ามันฉีดต,ต้มกับคุมส่วนในย่ำอันพ้นก็เลียกว่ายันมันหองเพียงน้องเนนพิ่มห้อยมันหะกกับคุมเลย nhỏ ọt tọt lấy phía đằng kia ồ, xì mềm mềm lắm, phía đằng xì xào xào rồi ẩn, đông, lái mượn ở, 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 ở đồng, lại lại đây thấy không, Hello, ngục, bộ sân nhãn thấy nó ồ, nó mà hết nhãn khỏi kép mà này, nó hết kín gì bọn này เฮ็ดพี่เบื่อยามันเฮ็ดพี่เบื่อใครยังคนอย่าเบื่อเออนี่เฮ็ดยังเหรอเบิ้งดูเด้อสบายดีบอกสัญญาเนาะนี่เบิ้งดูจะเบิ้งดูอ๋ออันนี้เลยขาดอ้าวเฮ็ดยังอืออ๋อเฮ็ดดินได้ไงเฮ็ดดินนะนี่ฮะดิฉันจะเก็บอันนี้พูดนะห่มบกอันะฮ่มป่านมืดแล้วมืดแล้วเจกาแค่คอยเบิ้งห้าเบิ้งบัวถั่วอ๋อ เฮดกินบ่อก้ยตัวนี้ละวขักบ่กขักลีบบ์หน่อยนี่นโอ้เฮละงูกโอ้บอกสัญญาเห็นเฮละงูกขาวอ๋อแม่งยังอะไรกินมันจัะแม่งไหมจะแม่งเอาเมื่อให้เข้าอยู่บ้านแม่ไม่ไม่ให้บ่หน่อยเนาะโดยโดยโดยจะว่าเลาะบางอีกเหรอลองอีกลองอีก ถ้าเบาลาวิธีวิเล่ามากอะไรเบาสัญญาสิพาไปเลาะมุงบอลมันออกเลยนะอ้โอ้คาดว่ามันบ่มีหมุนหันก็คือว่าเฮ็ดยังพวกท่านได้ออกแต่เก่าลายเนียเบาหน่อยนั่นั่นบแต่ว่าลล์ล่อคนก่อนโอเคโอเคล่อคนถ่าคนก่อนหาเลาะแถวในถ่านาะโอเคนั่นนั่นบ่เฮ้ยแต่เนี่ยคันหาขี้เราเนาะเออเนี่ยเด้อบัดไปไกลๆกลหน่อยอย่าขอลงโอ้โอ้โอ้ เลาะไปเลยเลยเนาะพี่น้องเห็นเห็ดหเ,ดเดลาะไปหัวหลงป่าแล้วก็เท้าแถวนี้ยผมมีสัญญาณให้อุ๊บแล้วมีสัญญาณยังว่าโทรหากันเนาะพี่น้องเนาะเออแถวป่านห่วยหา่าเนี่ยสัญญาณขึ้นต้นไม้ผ่จักเอ้าพี่น้องไปหาต่เอเนาะเป็นยังไงแถวป่ามีเห็ดดินโอ้โอ้แถวนี้เป็นห้องเป็นห้วยเป็นห้อง อ้าน้องเพื่นอนตอนนี้บ้านหน่อยก็เห็นเห็ดน,น,น้ำหมากแล้วน,น้องนะเพืเนน่องเนาะเออเห็ดน้ำหมากนี่นบ้านหน่อยเคยเก็บดุอยูน้องเพี่น้องเนาะนี่โอ้หักเลยพี่น้องเอยเนาะดอกพรีอ่าพรีสดสำหรับเพื่อนๆวัวใหญ่บัวหน้อย <c ười> เออนี่โอ้เปื่อยว่ะโอ้ตัวน,นี้ยังยังใช่ได้อยู่นี่ าเบาไปก่อนฮะโอ้พี่น้องเไยเนาะเห็ดมันเกิดแบบว่าแถวห่มไหม่น้องพี่น้องเนาะเออมันอยู่แบบแถวห่มพี่น้องบ่นี้กลับขึ้นมาหลดก่อนสิบเปอร์ะทางไม้ก่อนน้องพี่น้องเนาะก่อนสิบเปอร์ะไม้พี่น้องเลยเห็นแล้วพี่น้องเลยโอ้ต้องบอน่อเดี๋ยวดีกแล้วพี่น้องเห็นละงูขาวเนาะเบตเบตตองโปกอยู่อยู่นั่งเงาไม้เด้บอกสัญญามาเบิ่งกู่ง่ายเจออยู่เนาะน่ะเห็ดสงกอยู่นั่งผู้เดี้ยงพี่แดงงกอยู่เบิ่งดุข้าวทำหมูบ่ ออเอาไหนเข้ากระดาดดอกหอน,กนใส<ช>่เฮ็ดยังไงเฮ็ดดินโอ้เอาใส่เลยเไปใส่หมูวันเฮ็ดน้องเลยอโอ้ได้เฮ็ดขมังไม่ใช่อีกน,นี่ <laughs> ได้ในตน้นบกโอ้ปวดยางไปนี่น้องเลยโอ้หัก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 เลยโอ้หัวมัึควัยกินนะหัวอ้าหัวควายกินอนะ่ะกินได้จะเพาะแล้วอย่างอันนี้เขาเห็นหัวมันขาดตอนน่ะเอ้าวมันยั่งว่าไปลุกออกเอออีกางง่วงอะไรสัตว์ง่วก็กินเลยน่ะกินต่อดังเลยนี่ ได้แล้วได้แล้วโอ้เบื้องไปขีดินออกก่อนขีดินออกนี่อ่าเกิดกระทงเรียบร้อยหาหมูมันต่อคือบมเป็นหมูเนาะโอ้นี่นี่นี่เห็นแล้วบอยนี่ยโอ้ไข่มันนด่หาเห็นหน่อยหนึ่งหาซอกันดูนี่นะมาเบื้องกว่า เออนี่นมาบอกว็ให้นะาห่อนบอกแมนบอกเขามันออกเขาออกสิพาไปเอาอยู่บ้านแล้วโอ้นี่ดดีขักขัขีอกมโนยมาหินสดอกคิดว่ามัหินหนอยมุมดูหินติดลายลินบเห็นไม่สนัสนเนาะแมนสนนสนอบเห็นโอ้เด็ดตำเมื่อนี่ตำขักขีดอก ตามให้เรางงขับตัวแล้วโอ้กระแสเดือพแกงเลยพี่น้องหาอีกหาอีกฮะกำลังโจมอ่ะออกดอกเดียวนี่บ่าอ,อ่ะไอเลี้ยมมาแล้วพี่เอา้าไอละกอบอยู่มาหาเป็นหมูมาตีเขียวก่อนเออมันอยากออกเทลฟันโพนหน่อยจังน้อยเบิ้งเลาะลงมาทางนี้ก่อนน้อยหนึ่ง ไปบ่ได้เดินทางไปทางใหม่ต่อบอัดนอะเฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะเขาเนี่ยเนาะบ่แม่นเฮ็ดเพาะผายอะไรบ่แม่นเฮ็ดเพาะหรองตอนนี้ทางบาา่หล่า่นก็มาแล้วเนาะพี่น,อน้อ,องเนาะอ,อ่าบ่หน้อยก็เฮ็ดไปที่เรียบร้อยเนาะโอ้แหนมมาได้ไกลบ่หน้อยเห็นคิดว่าคันจ่องซะดอกพี่น้องเอ้ยโค้ดเถ้าเพี่น้องเอ้ยเอ้ามีหอยเดือพร้อมมีหอยเดือมาพร้อมแถมหอยเดือ,อเฮ็ดละงูคันนี่เอาเลย โอ้ยเถ่าซจะพี่น้องเห็นหน้าชอนดอกเอาตะก้านมันเนาะอยาดอกเอากินก้านมันน้ำเห็นได้พี่น้องเลยแถมหอยเดือยบ่หน่อยพี่น้องบ่หน่อยเห็นอันเห็ดเห็ดพอหนังพี่น้องเนาะโอ้ขึ้นมาลุ่มเมืองหินพี่น้องเนาะเบิ่งกะขากแม่นเห็ดพอ เห็ดพอนังอ่าได้สี่ลูกเดี๋ยวหามูนก่อนไปมองก็มาเกิดแถวไฟใหม่นาะจะมีแต่หอยหอยตีนงวตีน,น,ตนควายไปเอยได้ยินเสียงคนโัวจ้าโัวจ้าอยู่โอ้สไดายบ่อป่าแถวนี้น้อผู้ไปมองมีบดคนโ้คนหลยลิซ่าทุไซผนเอาเบิดแล้วสะ่ะหอยคนหลาย โอ้โหเมืนึงโอ้คนหาเห็ดลายมาพี่น้องเนาะตัวนี้แมน่นบ่โอ้อันนี้ก็แมน่นพี่น้องเห็ดเพาะหนังโอ้ไม่เห็ดเพาะผายเนาะไม่เห็ดเพาะผายบ่านน้อยสิบบกเอาโอ้มันอยู่ได้แถวผายใหม่เด้อพีนอ่น้องเด้อหอยงวดเหยียบพี่น้องโอ้กําลังนี่เออเอาแกงสูบปๆปูบๆปปเลยเหมือนเห็ดยังก็เอาพี่น้องเนาะ ว่าอยากแตปกปอกๆมันมักออกแท่าบอนไผ่ใหม่เด้อพี่น้องเห็ดเห็ดเพาะหนังเนาะอ้าวอันเห็ดเพาะยังไงอุ้ยเห็ดเพาะพายเต็มมือแตกต่ำใส่มือเลย <laughs> เห็ดเพาะพายใช่ไหม ไปลองหามาสักพักหนึ่งตอนนี้ก็เมื่อยแล้วไป้องเนาะต่อไปทางใดก็มีแต่คนเห็นแล้วไป้องเนาะไข่น้อยหนึ่งไป้องเนาะไข่เห็ดหลังงูจักเลืองลือขาวนี่เบิ้งเบิ้งโอ้ต่อโอ้สงสัยเหลืองเด้อตัวนี้สงสัยเหลืองเนาะไป้องเนาะมีแต่ห้อยงัวงไป้องเนาะห้อยงัวห้อยกล้วยบาสัญญาเพื่อนว่า งวนกินได้พี่น้องเห็นละาโง่เนาะบ่น้อยเห็นอันดอกนึงพี่น้องหัวขาดเห็นแต่ตีนมัน <c oughs> เออสงสัยงวงกินกินย่างก,กับคนพี่น้องเนาะเต็มโคกเลยของกินมาทางหลังมีแต่คนเสียงเซลเซีพี่น้องเนาะหาน้ำเน่จังไลยปกติเราคือซิมีอยู่ดอกเนาะเห็ดนี่ก็ได้อ้าหาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะทางบอสัญญาก,กับบอสลาเอิ้นไปเอาเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้บ่เออยอะว่าใกล้หนึ่งพี่น้องเอ้ย อตัวปลายปลายเขียวปไปแลเนาะหากระดัซ้ำนี่เนาะไปแล้วเนาะพอแกงและอูทางสะบานนคุดหายาคุดยังเด้นะขุดอื่งบ่ว่าคุดเหลงังงว่าเด้อจบคุดเลงงมาไปนอสะบาน่นอยนี่เป็นงมของของนาภาของตาไป่น้เงไง้ย อตัวพักกาหายังไงนี่ฮะฮะปอตัวใช่ใช่ใช่สบายดีสบายพี่เน่าหมดเลยเน่่เบ่งโอ้ยกระกกรอแท้เอืออูยวเบเท้าไกล่อง่เท้าไกล่องเนาะเทานเฮ็ดไเออเอาอัรดีเดี๋ยวไปเท้ามันออก่นมท่เคย อย่าิึงด้วยราได้ให้ปวกไ่เราให้ปวกวโอผุดในกระตาแม่น่เต็มเลยปาเราไปเลยเราลุดไทยมาหาอ๋อคือรำเท่นคักคักคักควายอึ่งเปลี่ยนลเราหลุดไทยมาหาลีเราเนี่